ปาดได้ไหนเนี่ยโอ้
ว่าเฮ็ดเป็นอยู่บ่เฮ็ดบ่เป็นนั่นหากันสิได้เด้
ขากล่องพี่น้องขากล่องแต่ว่าบ่มีกล่องยังนี่เปิดยังเหรอ
แล้วจะมีใช่ไหม
มีเพชรนะ มีเพชรเนาะซื้อมาสีมากินแข่งกันกับตะกล่องเนาะ สีมีแบบ มากินแข่งกันกับตะกล่องเนาะถามว่าไผแพ้นี่เซลขี้มินหมอท่านา สบายดีท่านผู้ชมสบายดีเพื่อสุขุสุขคนเนาะที่ว่าเขามาเบิ่งคลิปนี้เนาะสบายดีสบายดีมื้อนี้ก็มาพบกับเฮาเช่นเคยเนาะช่อง แบงค์ Channel นะเนาะ มื้อนี้เฮาก็สิมารีวิวขากล้องเนาะพี่น้อง ซึ่งว่าเฮาได้สั่งมาแต่นครหลวงเวียงจันทน์พุ่นน่ะ อ่าบ่มีดอกแบบผู้สปอนเซอร์นะบ่มีคนอุดหนุนดอกมีแต่ว่าจกเงินในถุงตัวเองจ่าย เนาะเฮามักในสิ่งใดเฮาก็ซื้อนะท่านพี่น้องเอ้ยเฮามักหยังเฮาก็ซื้อเอาพี่น้อง แบบว่าเพื่อในการเฮ็ดคลิปของเฮานะเนาะเดี๋ยวเฮาสิรีวิวให้เบิ่งเลยเนาะ นี่เนาะ
โอ้ของเล่นใหม่บ่
โอ้ย ซึ่งว่าเฮาก็บ่ทันรู้ว่ามันสิมีหน้าตาแนวใดนะ
อู้เสียดายเว้ยเสียดายโอ้
ก็สิจังซี่บ่วะ กู
ตายแล้วเสียดายแก๊สผ่านมาจะแข็งมึงว่ะ
เนาะ
แต่เวียงจันทน์ผ่านมาจะแข็งโอ้ยไปจิ
โอ้แพ็กเกจดีขนาดพี่น้องป้าสิเป็นถุงดำๆเนาะ ที่ว่า ยามไต่กบนะฝนตกนะเอาไปใส่กบนี่ได้เรื่องสุดยอดนี่แพ็กเกจเขาดี ปาดได้ไหนเนี่ยโอ้
ว่าเฮ็ดเป็นอยู่บ่เฮ็ดบ่เป็นนั่นหากันเสียดายเด้
ขากล่องพี่น้องขากล่องหักแต่ว่าบ่มีกล่อง ขาแต่กล่องเนาะ
เขียนเขาใน Google ในที่เขาเฮ็ดแนวใด
วิธีเฮ็ดวะเฮ็ดได้น่ะ เฮ็ดได้เนี่ย
แนวใดล่ะ
สิบ่ โอ้ มีกล่องมีกล่องจักโตคงจะดีเนาะ
เออ หาสปอนเซอร์ จักหน่อยมื้ออื่นมื้อฮื้อเทื่อมีเงินก็ไปซื้อสปอนเซอร์มาจักสองแก้ว
คนละคนละสปอนเซอร์ กู นี่ไหนน่ะ นี่บ่ กูตอนนี้มีแต่โทรศัพท์นะท่านผู้ชมเฮาก็ สิใช้โทรศัพท์ไปก่อนเนาะ ป่า
โอ้แนวนี้เนาะ
นี่เนาะนี่ก็สิเป็นแบบ ของใส่โทรศัพท์ป่ะวะ น่าจะแม่นเนาะเพราะว่านี่ทำมันมีกล่องมันก็สิมีแบบ
เออของ
มีกล่องอยู่บนกล่องทั้งรุมเนาะมันสิมีแบนบอลหันใส่นะหันใส่แล้วเอากล่องมาตั้งแต่ว่าตอนนี้มีแต่โทรศัพท์มันก็สิใส่โทรศัพท์ก่อนเนาะใส่สิบ่เว้ย กู กดถอโหลดเฮ็ดบ่เป็นนี่ ใส่สิบ่วะ
แนวนี้บ่เคยมี
โอ้ยบ่เคยมีจักเทื่อเนาะสั่งว่า อ่าพี่น้องพี่น้องพี่น้อง โอ้ย เสียดายว่ามีกล่องเนาะกล่องจิกตัวหนึ่งมาใส่ แล้วหอยสีรองเอาโทรศัพท์ใส่เด้อเนาะท่านผู้ชมเนาะ อ่า เนาะ เฮากะ เนี่ยใส่ขากล่องไปทีเรียบร้อยแล้วป่า ดูดีขนาดด้วย แบบเนาะมันกะ
เออมันก็นิ่งกว่ากัน
สิได้สิได้เอามือกล่องไปทิ่มนะมันนี่นะในในขากล่องใหม่นะ
โอ
มันจะเป็นต้องมีมือกล่องอะไรนะเนี่ยเอา
้ เดี๋ยวไปนั่นไปนี่อันนี้มันถือค่าเกาะเลยบ่
คือหัวไอ้แบกแลนเนี่ยแล้วเนอะ
โอ้ย
ก
อย่างน้อยก็มี
ู
ตากล้องอันนี้แบกกล่องไปเลยแบกค่ากล่องแล้วไปเลยเหรอ
กูข่าวดีพี่น้องข่าวดีข่าวดีป่า สุดยอดสุดยอด กู ขากหลายขากหลายเนาะ มื้อนี้เฮากะ <coughs> ใช่ล่ะ
ยัง มีบ่
เฮา อ่า ไปเอาขากล่องมาเนาะเฮาก็ได้มาสิลองขากล่องใหม่พี่น้อง
กินอีกแล้ว
ไปซื้ออ่า อิหยังนี่เขาเอิ้นอิหยังเหรอ
แล้วจะมีใช่ไหม
มีเพชรนะ มีเพชรเนาะซื้อมาสีมากินแข่งกันกับตะกล่องเนาะ สีมีแบบ มากินแข่งกันกับตะกล่องเนาะถามว่าไผแพ้นี่เซาขี้มินหมอท่านาเนาะ กูยไหนมาสองเนาะตอนนี้ตากล่องกำลังลังเนาะ หมอ
หลังหลังไฟ
ลังไฟ <laughs> ยังลังไฟอยู่เพราะว่าหมอแรงหมอแรงยังได้ห้องเนาะน้องรัดเพิ่นก็เลยออกไปนอกเพิ่นบ่ได้บอกนะกูไฟโทรศัพท์เปิด น้องรัดเพิ่นออกไปนอกเนาะเพิ่นบ่ได้บอกซ้ำก็ได้บ่ได้บ่ได้เอาหมอแรงมานี่มันก็ค่ำเลยเนาะคันว่าสิถาเพิ่นมาก็คือ ถามว่ามันเบิดแสงนะมันก็ สิแบบถ่ายคลิปมันก็บ่คักหั้นนะ เฮาก็เลยเอาลังไฟเอาซะ ลังเอาเฮาเพราะว่าจังได๋เฮาก็ซ้อมลังอยู่แล้วว่าซั่นซะก็ได้ลังเอาซะเนาะเดี๋ยวไปหาเบิ่งเนาะตอนเฮาเฮ็ดเฮาสิเฮ็ดจังไดนะแบบว่าเฮาสิเฮ็ดคือหมู่อยู่ว่าซั่นซะ เนาะเดี๋ยวไปถามเบิ่งเด้อท่านผู้ชมเด้อ
เจ็บอยู่บ่
ยังบ่ทันได้ครับ
โอ้ยังบ่
เอาวัวมาหน่อยดิ กู ไอ้ไสน่ะ
เนี่ย
มันจะไส
มาจากน้ำ
บ่เราว่าสิมันตะเคียนงัว โอ้นี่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 สุดยอดพี่น้องเสือเฮาก็ซื้อมาเฮาต้องใส่มันคุ้มค่าเนาะนี่ คักดูนะ โจ้ย อ่าเฮาเฮาต้มแบบว่า ให้ท่านผู้ชมเบิ่งได้คือฮอดตอนยังน้อยนะเนาะเวลาว่าไผที่อยู่ไร่อยู่นานะคน คนที่แบบอยู่บ้านนอกคือ คือเซฟแบงค์นี่ก็สิรู้สึกแบบโอ้คือเทียนข้าวหน่อยๆว่าแต่ซะเนาะต้มมีบ่มีได้หม้อไฟฟ้า หม้อไฟฟ้าบ่แม่นว่าอยากปุ๊บเสียปั๊บฮ้อนจั่วต้มเลยมันบ่มีเนาะมันต้องได้ล้างไฟแล้วก็ต้มแน่นี่แหละท่านผู้ชม มันก็ต้องได้ผ่านอ่า ผ่านการคัดกรองมาอย่างดีเนาะมันต้องได้แบบ หาทานหาฟืนมาล้างแน่นี่แหละท่านผู้ชมเอ้ย อ่าบ่ได้บ่ได้บ่ได้มันสิเปื่อยโอ้ย อ่า
หัวหัวคักแต่บ่
เอามาทำไมนี่เอาไม่ทูที่มา
แน่
เอามาสดอีหยัง
ทูเบิร์ดได้เนาะ
โอ้ สุดยอดสุดยอดโอ้ เนาะท่านผู้ชมเนาะ ป่ามีหนามมาเหยาะในหนึ่งพี่น้องโอ้
โอ้
ย บ่ได้กินบ่ได้กินแน่นี่โอ้ โก้ยโก้ สุดยอดสุดยอด
ยังยังไหมนึง
ต้มต้มทิมพี่น้อง นี่เนาะ
เสียบเหี่ยไอ้ช่างมันแน่นอนจริง
น่าจะใช้เครื่องปรุงใส่ไปเนาะโอ้สิกินไหนอยู่วะ กินไหนอยู่วะเว้ย
นายอุ้ยหิวเขาเลย
อืม อ่า
เดี๋ยวมันเป็นอะไรโอ้ แน่นี่บ่ เดี๋ยว
อื
ไปกินกับหนามันเป็นยังไง
ม อู้แพ็กเกจมันยังดีพี่น้อง โคตรดีเลยอู้มีสาหร่าย อู้
ทงเท่าไหร่
โก้ย
ทงเท่าไหร่
ทงสิบเออเท่าไหร่วะสิบสองพัน
โอ้ทงที่สองพัน
แม่นอะ
โอ้
อืม
กระเฟือตัวนึงเนาะโอ้กระเฟือไปเลย
คือ
อ่ะคนคนคน
ใช่ ใช่
<laughs> บอกบอกคนนี่
โอ้
โอ้ ไอ้เสียบนี่ อืม
เอาเฮ็ดแบบนี้ที่แบบให้มันเข้ากันแบบคุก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  เอ้ย คือสิเผ็ดเหรอวะ
มาเอาเขามาจับมันเล่น กินเขามันมือได้ไหมนี่
เกย คือบ่แรงเขาเห็นวะเขาใส่เอฟเฟกต์วะมันคือมาแรงจังเหรอ อ่า ทำสมโอ้ยมันแรงอยู่ลุงมันเนาะ อ่า
ลองชิมลองชิมมั้ย
มามา ขันยอมแพ้นี่มันเอาชีวิตมอท่าหนาได้เด้อ
โอ้เห็นอาบน้ำแล้วเนี่ย
อ๋อแล้วมันเป็นเกม
อืมเราต้องจัก
ไปพี่น้องไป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  เอาออก หอดหอด
คำเลย โอ้
มันคือเพชรแต่ว่า
อืม
โอ้ย กู โอ้ยกูยอมแพ้ไหนวะ
เออ
ฮะ
บ่ไหวเนาะ อยากกินคำหนึ่งเนาะมึงเนาะ
โอ้ตัวมันเผ็ดๆเป็น กูขีดบ่ได้ มาพี่น้อง ไป
โอ้เสียบตรงเว้ยเสียบ
น้ำน้ำ
มันยอมแพ้เนาะมันยอมแพ้นะเบิ่งมันบ่ไหวนะฮะ อืม
โอ้เผ็ดที่ทำแล้ว บ่ยอมนะ
ศพสิเบอร์บัดนี้นะ
บ่ยอมจะได้กับบ่ยอม เอาก็ได้กินมาโดนเติบไปเนาะเผ็ดแล้ว โอ้มึงปากมึงปาก มึงปาก ก็ บ่ยอมบ่ยอมได้สิเนาะสิถือขี้มินหมอเนาะ เอาคำยังไงบ้าง คำยังไง
โอ้โซเบอร์ล่ะ
เอาคำยังไงบ้าง เอา ซ้ำกินบักพริกกับเสียนเลย
โอ้ย
โอ้ยไม่ทูแม่หายมา โอ้ ทำผสมเอ้ยไม่ทูกับหายมากก็เหมือนนะโอ้ โกยปาก มาไม่ยอมไม่ยอม
เสือสิหายอ่ะ
ดีต่อปากลำบากต่อกด
โอ้โอ้ย โอ้
ยอมบ่
อืม
ยอมบ่ ยอมบ่ แต่กินเบิร์ดเนี่ยมีไพ่ยอมนี่ในบ้านกันไหน
บ้าบ่
ไพ่แพ้ไม่ต้องกินหมอท่าหนา ไหนเป้ายิงซุปกันเนี่ยนะพี่น้อง จะได้ก็ต้อง
บ้าบ่คะแนนมีแต่ว่าเป่ายิงสุบอันนั้นอยู่แล้ว
หวยบ่ได้ที่เราประจำส้มเนาะ เกมมันคือเกม
ที่สูงอยู่
สิสูวะพี่ เสียไปไหนขึ้นนี่
โอ้ โอ้ จะมันงามเนาะมื้อนี้เนาะ งามนายซีโซก็มีมื้อนี้ โอ้ย มันผิดปะมัน
โอ้ศพ ศพศพ กู
จะหมวก
ยอมบ่
โอ้ย ผมยอมหรอก จะหมวกอ่ะ
แน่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  มันสิยอมนะท่านผู้ชมมันสิยอมแล้ว มันสิยอมแล้ว
ยังโอมาสิ
กินข้าวก็ยัก
ฮะ
ไม่ต้องถุงบ่เดี๋ยวจะเห็นข้าว
กินมีเพชร
อาที่นี่
กินมีญี่ปุ่น
กินหมกได้
บ่ได้ แสบร้ายบ่
มันเผ็ดได้ดิ
กินเผ็ดปะกัน กินเผ็ดนะตี
อู้เกลือเกลืออะไร
กระเพาะอาหารบ่เจริญนะ
เกลืออะไร เกลืออะไร
กินเผ็ดนะ สวงอยู่นะมันหา
ยอมบ่ <laughs> น้ำมูกไหล <laughs> น้ำมูกไหล
กินของให้
บ่ยอมบ่ยอม
ตีมวยไรจะได้แล้ว ถ้าจะว่าง่ายว่าผิดเบิดจักหน่อยเลยนี่ ไปตึงหน่อยวันนี้เลย
ยอมบ่ อืม
เขามีภารกิจเนาะไหมเนาะ
เอาห้องบ่หาก็แม่ก็ลูกเรื่องไรคือห้องบ่สี่
ยัง สองสามนาทีมีภารกิจต่อไปเนาะ
ไปตลาดบ่ ไปใส่ ไปตลาดบ่แม่ก็ลูก
ทำศพ จมูกไหลอ๋อโก โอ้เหือ เหือ ยอมบ่ สุบไว้ไหนท่านผู้ชม
โอ้ย
<laughs> ไม่ยอมนะไม่ยอมแล้ว มาด้วยมาด้วย คนแพ้มันต้องมีบทลงโทษท่านผู้ชม
เอาหัวมาเสีย
ไหนนะกินนะแสบเนาะ
มามาออกมา
เอาจะไปเบี้ย
ออกมาออกก่อน มาได้แล้วเนาะ แพ้มันต้องคือแพ้มา
โอ้ตายแล้ว
มาด้วย
เออ บันกันที่มันสิเบิดเนี่ย
บอ จะแพ้แล้วจะออกพวกนึงเนี่ย
หวนจะออกไปเอาหนังหมดอ่ะ เขามีภารกิจตรงไปเนาะแบบว่า เขาเฮ็ดเบียกเนาะ
โอ้มันแพ้เนี่ยเอวกูตุ้ย
เราคือหมูเพชรนี่
อ่ะแพ้กูไปไปไหน ไปเบียกวะ
ไปเบียกแล้วนี่ไม่ไหวดิ
มันต้องช่วยนะ
เอา มันบ่ได้เนาะบ่ได้เห็นผู้สาวเนาะ อู้ตายแล้ว
โอ้เหือเหือแล้วก็ส้มมือเหือ โอ้จนหายปวดน้ำตาจนหย่อย
โอ้สมเบอร์เลยเนาะ
มา
โอ้ยกันโว้ โอ้ไปเบียกกันเนาะตอนนี้เนาะ
จบคลิปกันดีมาจบคลิปกัน มาจบคลิปกัน โอ้น้ำตาจะย่อยผมทำจบ โก้เพชรแต่เพชรบ้า
เออโอ้มี โอ้ตื่นอยู่คลองเนาะ
อะไร
อืม
โก้เป็นแห่งนี้
เอาจบคลิปจบคลิปเนาะท่านผู้ชมเนาะ
อันเนี้ย
เดี๋ยวเรามีเบียกต่อไปเออเออ
ตายสุด ตายสุดเลยเนาะ ถ้าได้ที่เขามาส่งคลิปกะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เอานะไม่ได้เอาหนามา กด subscribe เอานำเนาะ
แล้วเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะ
เพื่อจะเป็นกำลังใจให้คลิปต่อไปนะ
อู้โซแบ
คลิปนี้กะ
ทั้งแดงทั้งดำด้วย
ขอขอบใจเนาะที่มาเขามาเบิ่งจนจบเนาะทางสุนี่กับสิขอเขาเข้ามาสบายดี